สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักนะคะ ดวงความรักโดยทั่วไป ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ในช่วงวันที่ 16-31 กรกฎาคมกันนะคะ พลังงานเช่นเคยค่ะ เป็นพลังงานทั่วไปไม่ได้เจาะจงให้ใครเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าตรงมากแม่นมากนะคะ ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วรู้สึกชอบรู้สึกว่ามันแม่นนะ ฝากกดไลค์1ไลค์ให้กับช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ ตอนนี้เป็นรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมจากวันนี้นะคะเนาะโอเคไพ่อาจจะสลับสับเปลี่ยนตัวตนกันได้เป็นคุณหรือเขานะคะและไพ่ก็เป็นเพียงแค่คำแนะนำเป็นเพียงแค่แนวทางให้กับคุณเท่านั้นนะ ขอไพ่พลังงานหลักนะคะจาก Oracle นะคะไพ่พลังงานบวก พลังงานหลัก1ใบ วันนี้อยากจะบอกอะไร โอเค Healing นะคะ เป็นไพ่ Healing นะ ให้กับราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่ Healing นะ ดูจากหน้าไพ่แล้วอ่ะ เหมือนว่าในตอนนี้ไพ่เขาอยากให้คุณใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ ใช้เวลาอยู่กับคนรอบๆข้าง บางคนอาจจะเจอปัญหา บางคนอาจจะเจออะไรเข้ามานะคะ ในชีวิตในช่วงที่ผ่านมาหรือในตอนนี้ แต่ไพ่เขาแบบว่าเหมือนแบบมันถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปสนุก ออกไปมีสังคมนะคะ ออกไปเจอกับคนรอบๆข้างบ้างนะ อย่านั่งเป็นทุกข์นะคะ อยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เนาะ คือในบางครั้งอะไพ่อะเขาบอกว่าการที่เราพยายามที่จะเยียวยาตัวเองอะพยายามที่จะ heal ตัวเองด้วยตัวคุณเอง ภาษาอังกฤษก็คือ self healing เนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่คุณพยายามที่จะทำอย่างนั้นด้วยตัวคุณเอง แต่ในบางครั้งอ่ะคุณจะต้องลุกออกมาเพื่อที่จะรับพลังงานใหม่ๆบ้างนะ การที่เราฮีลตัวเองอยู่กับตัวเอง อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆตลอดเวลา เหมือนพลังงานใหม่ๆอ่ะ มันจะเข้ามาค่อนข้างยาก หรือบางทีมันต้องแบบว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองขั้นสุดอะ พลังงานใหม่มันถึงจะเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบเนี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบ healing กับคนที่อยู่รอบๆข้างคุณ กับเพื่อนสนิทของคุณ เพื่อนในกลุ่มทำงาน เพื่อนคนที่คุณรู้สึกไว้ใจ เพื่อนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุข ออกไปใช้ชีวิตกับเขาบ้างนะคะ เพื่อที่จะเปิดรับพลังงานของคนเหล่านี้นะ เลือกเพื่อนที่เขามีพลังงานตรงกับคุณ พลังงานบวก พลังงานแบบที่คุณอยากจะได้รับ อย่าไปอยู่กับคนที่แบบ bad energy bad vibe อะ อย่าไปหาคนที่เขาแบบ อะไรๆก็ติดลบไปหมด ไม่ใช่เพื่อนแนวนั้นนะ เพื่อนที่เขาแบบทำให้คุณรู้สึกสนุกแล้วก็สบายใจ เป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ healing โอเค งั้นขอดูไพ่ Love Oracle นะคะ ขอ Love Oracle 1 ใบ พลังงานความรักโดยทั่วไปนะคะ ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกในตอนนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร 1 ใบ Cassette เทป เทปนั่นแหละ <laughs> นะ ถ้าเกิดเป็นยุค 90 ก็เรียกว่าเทปนะคะ รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่นะ <laughs> แคสเซ็ตอันนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของความคิดที่เหมือนแบบคุณกลับไปคิดเรื่องอะไรเก่าๆนะคะ มีความทรงจำเก่าๆ ความทรงจำดีๆ อะไรอย่างเงี้ย ที่คุณย้อนกลับไปคิดนะคะ ในช่วงนี้กับความสัมพันธ์นะคะนี้ หรือว่ากับคนคนนี้ หรือกับใครๆก็ตามแฟนเก่า หรือว่าคนเก่า หรือคนที่เคยคุยกัน เพื่อนเก่า หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันเหมือนเป็นความคิดที่มีเหตุการณ์ มี memories นะคะ มีความทรงจำที่มัน เพลย์ ที่มันวนเวียนอยู่ในหัวของคุณในช่วงนี้ไปไปมามานะ คือพยายามไม่คิดแต่มันก็วาร์ปเข้ามาในหัวคุณ พยายามไม่คิดมันก็วาร์ปเข้ามาหาคุณ อย่างเงี้ยอยู่ค่อนข้างบ่อยๆ อะไรแบบนี้ในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกยังประทับใจหรือลืมไม่ได้ หรือเป็นเหตุการณ์ที่ยังฝังใจคุณอยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ มันไม่ได้บอกนะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ว่ามีพลังงาน energy แบบนี้เกี่ยวกับความคิดที่ย้อนไปย้อนมาอยู่ในตัวคุณในช่วงนี้นะ โอเค วางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค งั้นเรามาดูกันนะคะว่าเรามาเช็คพลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกกันนิดนึงนะ ว่าใครจะล้มแป๊บนึงในช่วงนี้คุณนะคะ ตัวตนความรู้สึกของคุณเป็นยังไงนะคะ ตัวตนความรู้สึกของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร ในช่วงพลังงานของวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม Eight of Pentacles 1 เหรียญ Five of Cups 5 ถ้วย Nine of Swords 9 ดาบ อีกหนึ่งใบ The Hermit นะคะ ในช่วงนี้พลังงานของชาวพิจิกนะ ดูเหมือนคุณมีอะไรไม่สบายใจ มีอะไรที่คุณรู้สึกเครียดถึงขั้นแบบบางครั้งอาจจะนอนไม่หลับนะคะ มีปัญหารุมเร้านะ มีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกคุณอยากจะเก็บตัว คุณอยากจะอยู่คนเดียวนะคะ คุณเองเหมือนแบบกำลังอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ดูเหมือนว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินน่ะคุณมองหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตเกี่ยวกับอาจจะหารายได้เพิ่มเติมหรือว่ามีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามานะคะในช่วงนี้เนาะแล้วถ้าเป็นเรื่องของความรักดูเหมือนคุณน่ะมันมีเหตุการณ์ไม่โอเคในช่วงที่ผ่านมาแล้วตัวคุณเหมือนแบบอยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรที่มันไม่โอเคในอดีตนะคะคุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่คุณมีความรู้สึกแบบนี้คุณเองมันมีไพ่ Five of Cups เหมือนแบบมันมีอดีตบางอย่างพลังงานเก่าบางอย่างหรือเรื่องที่ผ่านมาบางอย่างที่คุณยังไม่สามารถลืมได้นะคะมันอาจจะมีใครทำให้คุณเสียใจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยคุณก็ยังมองกลับไปถึงเหตุการณ์เหล่านั้นนะมันอาจจะสอดคล้องกับไพ่แคสเซ็ตอันนี้ก็ได้นะมีเหตุการณ์ที่คุณยังลืมไม่ได้มันวนเวียนอยู่กับคุณในช่วงนี้นะคะคุณพยายามเหมือนแบบนิ่งแล้วคิดแล้วทำสมาธิแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะยังเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับคุณนะคะแต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันมองว่ามันคล้ายๆกันนะคือ Five of Cups กับ Nine of Swords เนี่ยเห็นไหมตัวคุณเองน่ะนั่งก้มหน้าก้มตานะคะดูแก้วที่มันตกหกไปนะไม่ได้ดูเลยไม่หันหลังดูอ่ะไม่ย้อนกลับมาดูสิ่งปัจจุบันน่ะว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรดีๆอ่ะรอคุณอยู่มีอะไรดีๆให้คุณได้รับพลังงานพวกนั้นพลังงานดีๆพวกนั้นเพียงแค่ว่าตัวคุณยังไม่เลือกที่จะหันไปยังไม่เริ่มที่จะเปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนความคิดคล้ายๆกับไพ่ Nine of Swords นี่เหมือนกันตัวคุณเหมือนกำลังค้นหาเหมือนกำลังคิดนั่นคิดนี่นะคะพยายามสืบเสาะพยายามหาคำตอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะดาบพวกนี้เขาไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะเขาก็แบบอยู่ตรงกำแพงอย่างเงี้ยไม่ได้จะมาทิ่มแทงอะไร ไม่ได้จะมาทิ่มแทงอะไรในตัวคุณนะคะ เพียงแต่แค่ตัวคุณคิดไปเองเศร้าไปเอง แล้วเนี่ยก้มหน้าก้มตาอยู่กับความมืดความยุ่งยากความปวดหัวกับสิ่งเหล่านี้ที่คุณพยายามที่จะกำลังหาคำตอบ คุณไม่ได้มองหน้าดูไปเลยเนี่ยพระอาทิตย์วันใหม่ขึ้นมาแล้วอ่ะมันสดใสมันสวยขนาดไหนมีนกรออยู่ตรงนี้ต่างหากนะ เหมือนมันมีเรื่องที่คุณ ไม่สบายใจนะ ช่วงนี้นะคะแล้วจริงๆก็อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแหละก็มองหามองดูตัวคุณเอง ถ้ามีประเด็นกับเขาก็เหมือนแบบคอยไปส่องเขาคอยไปดูเขาว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เลยอาจจะทำให้คุณเครียดนะคะเนาะ พลังช่วงนี้เป็นประมาณนี้ นะงั้นเรามาขอดูพลังงานของคนที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาคนนี้เป็นยังไงบ้าง และเขาคนนี้เป็นยังไงบ้างนะในขณะที่คุณกำลังเครียดคุณไม่โอเค นะคะคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักหรืออะไรก็ตาม เขาทำเรื่องราวอะไรหรือยังไงนะขอเช็คพลังงานตัวตนความรู้สึกของคนคนนี้นะคะ ที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาเป็นยังไง The Moon นะคะ The Moon อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมีนนะ Four of Chalices หรือ Four of Cups นะคะ 4ถ้วย The Magician นะคะ Knight of Pentacles นะดูตัวคนคนนี้อ่ะ เบนมองว่าตัวเขาอ่ะ ในช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับเรื่องความรักก็ได้นะ เหมือนเขามุ่งหน้า ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะมีอะไรให้เขาทำเยอะแยะเขาเป็นคนที่มีความสามารถอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันหรือคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะดูตัวเขาตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำงานอะนะคะเหมือนมันมีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินที่เขาจะต้องบริหารจัดการนะตัวเขาเองอ่ะเบ้นมองว่าเขายังมีความ กังวลใจยังมีความไม่แน่ใจนะคะกับความสัมพันธ์ของคุณความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยยังไม่ชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือตัวเขาเองนั่นแหละนะที่ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์ของคุณหรือยังไม่อยากที่จะ คอมมิตอะไรกับคุณมากมายเนาะเหมือนตัวเขา เหมือนตัวเขาค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรักความรู้สึก นะคะ อย่างที่พูดไปตอนต้นนะ ตัวเขาเองอ่ะกับคุณน่ะ เหมือนแบบก็ยังอยากมีคุณนะ ยังอยากมีคุณยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ แต่ว่าเหมือนค่อยๆทำ ค่อยๆเดินไปกับคุณน่ะ ค่อยๆสานสัมพันธ์นี้ไปแบบช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวเขาไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า คนคนนี้เขามีความสามารถหลากหลาย แล้วดูเหมือนว่าเขาอาจจะมีอะไรที่เขาอยากจะทำ มากมายเหมือนกันเนาะ คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่คนอาจจะเข้าหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเขาเองมีความดาร์กบางอย่างที่ อาจจะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกทั้งหมด หรือเป็นคนที่ แอบมีความลับหรือมีบางอย่างที่คุณไม่สามารถรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับเขา เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้อยากบอกคุณทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าเขาเป็นคนที่มีผู้หญิงหลายคนผู้ชายหลายคนนะ แต่หมายความว่าตัวเขาอะแหละคือคนที่ไม่ชอบเปิดเผยอะไรในตัวเอง อาจจะไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกของตัวเอง ให้ใครได้รู้อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกทำให้เดาใจ เดาคนคนนี้ค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วในตอนนี้เขาแบบ กับความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เบื่อเลยแหละ <laughs> นะ ยังไม่ได้อยากที่จะดิวกับใครหรืออะไรยังไงตอนนี้นะ งั้นขอดูนะคะ แล้วถ้าคุณยังโอเคกับเขา ยังชอบเขา ยังอยากมีอะไรกับเขาอยู่ แนวโน้มไพ่อยากจะบอกอะไรในช่วงนี้ Page of Wands นะคะ Three of Wands นะ Ten of Wands โอ้ my god คือ อ่ะ The Moon ขึ้นมาอีก มันก็ดูเป็นแนวโน้มที่คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะ ถ้าคุณยังอยากที่จะไปต่อกับเขานะคะ คือมันก็ยังไม่ชัดเจน มันดูแบบ มันมี อยากเข้าหาอยากคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ ยังรู้สึกเป็นอะไรที่ ดูหนักใจ ดูน่าเป็นห่วง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ในบางครั้งอ่ะเบนมองว่าคือมันเหมือนมีคนที่ เหมือนมีบางคนไม่แน่ใจว่าเป็นคุณหรือเขาที่รู้สึกว่า อยากจะทำอะไรอย่างอื่น อยากจะทำอะไรอย่างอื่น อยากที่จะโฟกัสไปที่เรื่องงาน เพราะว่างานตอนนี้มันหนักมาก มันเหนื่อยมากนะคะ ความสัมพันธ์มันก็ยังคลุมเครือนะคะ ไม่ชัดเจนนะ มีไพ่เดอะมูนขึ้นมา อาจจะมีความลับหรือมีอะไรบางอย่างนะคะ เปิดเผยขึ้นมาในช่วงนี้ก็ได้ เขาอาจจะมาบอกอะไรกับคุณ สิ่งที่เขารู้สึกหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ ตัวของพลังงานเนี่ยมันเหมือนมีคนที่อยากจะสร้างครอบครัว มันมี3ไม้อะอยากจะได้ไม้ที่4เพื่อเป็นครอบครัว เพื่อเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง แต่มันยังติดอยู่ตรงที่ว่ามันยังมีอะไรที่เหนื่อย ยังมี ภาระ ยังมี อะไรที่คุณสองคนจะต้องจัดการ แล้วก็มันต้องใช้ความอดทนมากๆในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดคุณยังจะไปต่อกับเขา นะคะ เนาะ คือ คุณสองคนน่ะเป็นว่ามันมีคนที่ติดต่อ มีคนที่สื่อสาร มีคนที่มองอนาคตไปด้วยกันน่ะแหละ แต่เพียงแค่มันจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะ เพราะความคลุมเครือ ความไม่ชัวร์ ความไม่แน่นอนนะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานช่วงนี้เป็นประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวดูนะคะว่า episode หน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่ายังอยากจะไปต่อคนคนนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ